สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้จะพามาปลูกแตงกวาครับ แตงล้านนะครับ ปลูกแตงล้าน บักแตงมีอายุสั้นนะครับเนาะเป็นพืชอายุสั้น แต่ได้เก็บผลผลิตเร็วเราก็ใส่ครับ นี่ครับ นี่เมล็ดบักแตงผมแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วนะครับ แช่ไว้เพื่อให้เขางอกไวครับ อันดับแรกนะครับก็ ผสมดินไว้นะครับ ดินก็คือว่าพี่น้องดินอยู่พะนาเป็นดินทรายครับในนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเราก็ต้องได้ใส่แกลบใส่ขี้ฝุ่นหลายๆอันนี้ก็บ่ทันได้ใส่หลายครับใส่พอรองพื้นไว้ก่อน รองพื้นไว้ พอเรา หยอดเมล็ดเสร็จเราก็จั่งเอาปุ๋ยคอกมากลบอีกรอบนะครับ อันดับแรกครับว่ารดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ เอาเอารดน้ำให้ชุ่มนี่แหละครับ รดน้ำของแท้ครับนี่ รดน้ำ <laughs> นี่รดน้ำพี่น้อง ครับพี่น้องก็ เฮาก็รดน้ำได้ชุ่มจังซี่แล้วนะครับนี่เปียกชุ่มไปเลยนะครับ พอเฮาหว่านเปียกปุ๊บนี่ครับ เมล็ดพันธุ์ของเฮา เฮาก็จะหยอดเป็นหลุมห่างกันประมาณสามสิบเซนนะครับ หยอดหลุมหนึ่งประมาณสองถึงสามเมตรนะครับนี่เฮาก็จิ้มหลุมลงจำสี่ครับนี่ ก็หยอดในเลย นี่ครับ เฮาจิ้มแล้วเฮาก็หยอด กึบเนี่ย สองในจังซี่ สองสามในครับ วันนี้เฮาก็กลบดินไว้นี่เท่านี้พอครับ เฮาก็เว้นกันมาหน่อยนึงเฮาก็จิ้มหุหลุมครับนี่ แปะลงไปครับนี่ สองถึงสามใน ก็แปะไปเรื่อยๆจนสุด อันนั้นแถวแปลงของเราเลยนะครับ นี่ กึบเนี่ย ปิดไว้ ก็จิ้ม ถ้ากระปลูกให้มันเป็นแถวเลยนะครับ นี่ อันละสองสามใน นี่เมล็ดครับของเรา นี่ก็แช่น้ำไว้ก็จะปลูกสี่ร่องนี้ก่อนนะครับเนาะ อีกร่องอีกสี่ร่องฝั่งพุ่นก็จะปลูกคือกันครับแต่ ก็จะปลูกให้มันเป็นแตงกวาสองสุดนะครับ ตัวนี้ออกหนอเราก็ไปปลูกตัวนั้นต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับจิ้มไว้ เป็นหูเป็นหูไว้ นี่ปิดปากหลุมครับ ปลูกไปต่อ ปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกจนสุด แถวนี้แหละครับแถวเฮากับบ่ได้ยาวครับประมาณห้าเมตร แถวประมาณห้าเมตร บ่ยาวปานใดเด้อนี่พี่น้องห้าเมตร แต่ปลูกอีหลี ปีนี้ยังอิหยังก็บ่ทันพร้อมเนาะน้ำก็บ่ทันต่อก็เลยยังบ่อยากปลูกหลายปานใด มันก็จะได้รดน้ำมันสิเมื่อยเจ้าของนะครับ ก็เอาส่ำพอไหวเจ้าของ ปลูกหลายๆอย่างครับอย่างละเล็กละน้อยไป นี่ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ นี่ครับ ใส่ไปเรื่อยๆ เมล็ดพันธุ์เฮานี่ก็ เป็นตัวจง หน่วยแก่ไว้นะครับ แตงล้านเป็นแตงล้าน ผมปลูกแตงกวา บางเทื่อก็ปลูกแตงกวาครับจะ ปลูกแตงล้านเขาจะได้น้ำหนักดีกว่านะครับ แต่ปลูกแตงกวากะ ขายขายดีคือกันครับขายดีคือกันทั้งสองครับ เพียงแค่ว่า ไอ้มันจะได้น้ำหนักดีกว่ากันนะครับเขาก็ต้องมาปลูกเป็น เขาก็หาปลูกหลายๆอย่างครับเลือกปลูกเอา มันก็สิได้หลายอย่างนี่ครับ ปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปน้ำกันนะเนาะครับพี่น้อง ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆจนเต็มแล้วนะครับ นี่ลงหลายผด เก็บออกครับ มีพี่น้องท่านหนึ่งทักมาถามบ่ได้เฮ็ดดอกไม้ละบ่ คือจัง บ่เห็นลงดอกไม้จักเทื่อเพิ่นว่า เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องสินนี่มีเทิงดอกบัวเทิงดอกดาวเรืองล่ะครับ ที่ห่างหายไปโดนๆก็ติด มีงานในโรงเรียนล่ะครับ ก็เทิงบ่ทันว่างนำแน่ ก็เลยหยุดไปสองอาทิตย์สองผะนะครับ สองสามผะสามผะพี่น้อง หยุดไปกะ ลูกค้าเพิ่นก็ถามหาแหน่อยู่ดอกครับกะ บอกตาก่อน เฮากะ เฮ็ดแนวอื่น บ่ว่างแต่กะ ลางเทื่อก็มีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่ามันบ่คืองานในโรงงานดอกพี่น้อง งานตัวนี้เฮ็ดยามใดก็ได้อยากเฮ็ดตอนใดก็เฮ็ด อยากทำตอนใดก็ทำ หดมื้อนี้มื้ออื่นบ่หดก็ได้จั่งซี้นะ จั่งบักเขือมื้อนี้ผมก็บ่ได้หด ก็มาปลูกแตงก็จะได้หดแตง บัดนี้ยามพอถึงเวลา หด บักเขือเฮาหด ผักเฮาจะหดพร้อมกัน เบิดเลยนะครับ ผักเฮาจะหดพร้อมข้าวโพด บัดนี้บักเขือเฮาก็จะหดพร้อมบักแตงจั่งซี้นะครับ แตงกวา มันก็จะเป็น มือเว้นมือปลูกมือเว้นมือ หดอย่างละเว้นกันนะครับ แต่ก็ หดซุมื้อคือว่า เว้นหดผักแต่ ก็ได้หด พวกนี้ไปนำ คือกัน นะครับ นี่แหละครับใกล้สิสุดแล้ว อีกหน่อยหนึ่งครับเนี่ย อีกเบิดหลายหลุมแล้วครับอีกน้อยๆหลุม ใส่อันละสามเม็ดสามเม็ด เพราะว่าถ้าเราใส่แค่เม็ดเดียวหยอดไปเลย ยามอันนั้น เราสิ ยามมันบ่เกิดเราจะได้มาปลูกใหม่มันจะช้ากว่าหมู่นะครับ เราก็ใส่ไว้ พอเขาเกิดมาเราก็ถ่า ให้ต้นเขาแข็งแรงเลือกต้นแข็งแรงที่สุดเราก็ลกต้นที่อ่อน ที่โต โตบ่ทันหมู่ไว้ทีหลังครับนี่ก็ปลูกสุดแล้วครับแถวนี้ ก็ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้แหล้วเนาะครับเนาะคลิปหน้าเรามาพบมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ